ไปเลย
ครับ
ติดเครื่องเรือครับ
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
เราไม่ลองเยอะเราลองแค่ครั้งเดียวพอติดเลย อ่า
แต่ว่ามันเอามันเอาท่อเสียไปลงน้ำมันเงียบอยู่นั่น
ครับมันจุ่มน้ำ
คันออกไกนี้